สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมากับการรีวิวด้วงนะฮะและจากที่เราหายไปประมาณ2 เดือนเนาะ
2 เดือนละ
เดือนธันวางั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายใน2 เดือนเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง
เหรอเข้าดักแด้ยัง
น่าจะยังนะมันก่อนจะเห็นตัวอยู่เลย
โอเคอ่ะ เอาไปรับ
อ๋ออันนี้ขอแจ้งข่าวแป๊บนึงนะฮะ คือด้วงคิฟเฟอร์เนี่ยนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วครับ
อ๋อหลังจากที่เป็นตัวเต็มวัยประมาณ6 เดือนเนาะประมาณนั้นนะ
นานมากอึดมาก
อึดมากโอเค
ได้เสียหัว
ตอนนี้ด้วงของเยโรนี่เหลืออะไรบ้างนี่ตอนนี้
The one and the only ไอตัวนี้แหละ
The last one
อันนี้นะคะมีน้องหลายคนนะคะถามเข้ามาว่า จะดูใส่กระดาษไว้ทำไมนะคะเพราะว่ากันแมลงหวี่มาวางไข่นะฮะ แล้วก็มีน้องๆถามอีกนะคะว่ามันหายใจออกเหรอก็หายใจออกแล้วครับเพราะว่า ด้วงเนี่ยมันใช้อากาศไม่เยอะนะคะแล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ย รูมันเยอะอยู่แล้วมันบางๆไง
แสดงว่าก็คืออากาศเข้าได้บ้างเนาะ
มันก็ไม่ได้ใช้อากาศเยอะอยู่แล้วไง
อ๋อ
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีพวกอากาศที่แทรกอยู่ในดินด้วยมั้ง
โอเค มันจริงๆมันก็คงมีรูบ้างแหละอากาศเข้าได้ไม่เป็นไรไม่ตาย
ใช่ แมงหวี่ก็ไม่เยอะอาจจะมี2-3 ตัว
เอาไงดีเทไปเลยดีไหมวันนี้
เทียบไปเลยไหมก็ได้นะ
คว่ำเลยเข้าเบาๆ
เดี๋ยวขอส่องหาตัวก่อน ไม่เห็นมีเลย
คว่ำเบาๆค่อยๆเทเบาๆ
มีแมงมุมด้วยตัวหนึ่ง
เทไปเลย มีไหม
เจอแล้ว
ไหนดูดิ
อยู่ตรงนี้ เอายังไงดี
ยกมาก่อนเลย
อุ้ยกิน เป็นไรไหม มันใหญ่ขึ้นเยอะไหมก็ไม่เยอะมากนะ หรือเปล่า
ไหนดูดิโอ้โห
จำไม่ได้
ไหนเจโรลองจับขึ้นมาดิ
นี่ครับเพื่อนๆดู
เป็นยังไงบ้างผิวหนังมันเป็นไงเจโร
อุ้ย ก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแข็งขึ้น
ไง
เหมือนลายหายไปบางส่วนแล้วนะ
มีอะไรไหม
มันเหมือนยังมีลายอยู่นิดหน่อยนะ
มีไหม
เอ๊ะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว น่ามีแล้ว
ถ้ามันมีอะไรมันจะตัวเล็กกันลูก
ไม่น่ามีแล้วล่ะ
เหรอ ก็เดี๋ยววันนี้
แล้วก็มา
แมทมันแห้งไปหน่อยเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ย
เป็นแมทเลย
นแมท ก็เอาแมทเดิมก็ยังพอใช้ได้นะเดี๋ยวเอาขี้มันออกบ้าง
อ๋อ
เอาละเอาแยกไป
มาอันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหนอนใส่เข้าไปกันเลยนะครับ เฮ้ยหนอนหายอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยหายไปได้ไงอะเจโรหาดูดิ
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
เฮ้ยนี่กล่องอะไรเจโร
อะไรอ่ะอ้าวอยู่นี่นี่
ไหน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  ไหนไหนหนอน
นี่ไง
เฮ้ย อ๋อนี่เหรอ นี่มันกล่องโปเกบอลไม่ใช่เหรอเจโรไหน
โดนพ่อแกล้ง
ไหน
เมื่อกี้จะลงไปแป๊บเดียวเพราะว่าทำอย่างนี้เหรอ
เหรอยังไงยังไง
นี่ไงเอามาซ่อนในโปเกบอลนี่ไง
เหรอ ไหนไหนทำให้เหมือนเดิมให้พ่อทำไว้ยังไง ไหน
นี่ไง เดี๋ยว ปิดก่อน ก็เอาวางครับไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ เนี่ยเหรอ
งั้นก็เดี๋ยวเราจะปล่อยมันกลับลงกล่องเหมือนเดิมนะครับมา
ไหนตัวมันเห็นตัวไหม
นี่ไงออกมา ชึบ
โอ้ มันกัดไหม
ไม่กัด
ไม่กัดเหรอ
เพราะว่าอันนี้จับตรงหลังมัน ถ้าจับข้างหน้ามีโอกาสกัด
เหรอ
นี่ดินติดปากเลย
เดินไหม
มันเหมือน มันอยากนอน อ่ะมันเริ่มเดินแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อ้าว เฮ้ย ดินตกลงไปในหลุมด้วยนะ
อืม
ตกไปพอดีเป๊ะเลย มัน
ไหนจะลองเอามือวางข้างที่เทียบกับฝ่ามือนิดนึง
ใหญ่นะ
อืม
เริ่มขยับเยอะแล้ว ลืมตีลังกา
ไปแล้วมุดแล้ว
หมดแล้ว ลงมาแล้ว
โอ้โหเมื่อไหร่จะเข้าดักแด้สักทีเนาะ ใกล้แล้ว ตัวนี้เราก็เลี้ยงมานานเท่าไหร่แล้วเรา
มีขี้โชว์ด้วย เลี้ยงมาประมาณกี่เดือนแล้วนะ
เป็นปี
ถึงปีแล้วใช่ไหม
ปีกว่าด้วยซ้ำ
เหรอ ใช่ใช่
ปีกับประมาณปีกับ2 เดือน
อยู่มานานมาก
อยู่มานานมาก เมื่อไหร่จะเข้าดักแด้นี่ ยังไม่เข้าหรอกเนาะ
น่าจะยังนะ
อืม
ถ้าตัวมันก็ยังไม่เหลืองขนาดนั้นอะ
ตัวยังไม่เหลืองเออตัวยังไม่เหลืองด้วย ทีแรกว่าคิดว่าจะเหลืองไม่เหลือง
มันยังไม่เหลืองขนาดนั้น อีกนานไหม คิดว่าจะนานไหม อ้าวขี้อีกแล้ว
อืม
มีหน้าอันเมื่อกี้หนีขี้เยอะ
อืม
ผ่านไปไม่ถึงนาทีนึงก็ขี้อีกแล้ว
เลี้ยงด้วงนี่ต้องอดทนเนาะ
โดยเฉพาะเลี้ยงด้วงเฮอร์คิวลิส
อืม
อันนี้ขนาดตัวเต็มวัยก็ยังอยู่อีกเป็นปีนะ
อืม
ก็สำหรับน้องๆคนที่อยากจะเลี้ยงด้วงเฮอร์คิวลิสอย่างนี้นะครับ ก็คงต้องมีความอดทนหน่อยนะฮะ ไม่ใช่คงอีกต้องมีความอดทนเลย แล้วก็ต้องคอยตรวจเช็คบ่อยๆด้วยนะครับว่าด้วงมันสุขภาพดีหรือเปล่า แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะฮะ อย่างอันนี้ก็เลี้ยงมา ปีกว่าแล้ว ยังไม่เป็นตัวสักทีเลย ส่วนถ้าใครชอบเรื่องด้วงนะครับและยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับ ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้ดูด้วงคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูที่ตรงนี้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย